เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย เมื่อท่านโตได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้ หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร ดังจะเห็นได้ว่าพระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระซุ้มกอ เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชรเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง ปู่คำได้บอกว่า ต่อไปพระชุดเบญจภาคีนี้ อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลย หาดูก็ยังยาก ทุกพิมพ์คนสะแสวงหากันมาก เพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น มีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหาริย์ และร่ำรวยมาแล้วมากมาย นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่า พระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีในยุคนั้นดังสุดขีด ราคาก็ขึ้นสูงลิ่ว และยังหายาก ไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย แต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไป พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล พระรุ่นนี้ผสมด้วยน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทั้งนั้น เนื้อพระจะแห้งเปราะและแตกหักง่าย ตอนมาเป็นสมเด็จแล้วจึงมาใช้น้ำมันตังอิ้ว หลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิ้วตั้งแต่นั้นมา พระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขาย จึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระ ส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีกที่ครอบองค์พระ ชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากัน เกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างในวาระและเวลาว่าง ไม่ได้กำหนดจำนวนว่าจะสร้างเท่าไหร่ มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากัน ผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้น นอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง และนายน้อยง่อย สองคนที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือ พระภิกษุพ่วง พระภิกษุภู ต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอินทร์ พระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทย พระภิกษุแดง พระภิกษุโพ สามเณรเล็ก และหลวงบริรักษ์โรคาพาธ แพทย์หลวงรัชกาลที่สี่ ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆัง เวลาว่างๆก็มักจะมาช่วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตสร้างพระพิมพ์ชุดเบญจภาคีอยู่เสมอๆการผสมผง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านจะเอาผงวิเศษเช่น ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราชมาใส่บาตรและเอาผงที่เก็บไว้ทั้งหมดมาผสมกันจนครบ แล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผสมผงให้เข้ากัน จึงเอาน้ำมันตังอิ้วมาผสมนวดเนื้อผงจนเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ที่ผสมผงพระของท่านโต มีขรัวตาพลอยปู่คำปลัดโฮและปลัดมิน ท่านเป้ง พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระ